สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง Aum SASI อีกแล้วนะคะ คือวันเนี้ยอุ้มจะมาแกะอัลบั้ม Got Seven ซึ่งของเนี่ยเพิ่งมาส่งอุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มจะมาแกะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง แล้วก็อุ้มมาสั่งมาครบทั้งเจ็ด member เลยนะคะ ก็คือเจ็ดอัลบั้มเลยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะก็คืออัลบั้มที่เราสั่งมานะคะ ก็คือมีเจ็ดอัลบั้มเลย อันนี้ก็จะเป็นของแถมจากทางร้านที่อุ้มพีนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยแบบมี glitter ในรูปด้วยนะคะ ก็คือน่ารักมากมีทั้งหมดเจ็ด member เลยนะคะ ก็คือน่ารักมากๆสำหรับของแถมนะคะ นี่นะคะ นี่ลูกสาวเราน้องยองแจ อันนี้แบมแบมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะคนสุดท้ายก็คือของแถมจากทางร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมรอบพีนะคะ ซึ่งอุ้มก็พีมาครบทั้งเจ็ด member เนาะ ก็เลยได้ทั้งเจ็ดอันนะคะ แล้วก็มีพวงกุญแจด้วยนะคะ นี่ก็จะได้แบบทุกคนเลยนะคะ มีก็คือน่ารักมาก คือเห็นแค่นี้ก็คือน่ารักมากๆนะคะอุ้ยดูจินยองยิ้มดิ เนี่ย คือแบบน่ารักจริงๆอะส่วนอัลบั้มก็เดี๋ยวเราจะแกะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลุ้นกันว่าเราได้การ์ดใครบ้างนะคะ ก็คือของแถมเนี่ยจะมีสองเวอร์นะคะ อุ้มเรียกว่าเวอร์สีแดงแล้วก็เวอร์สีฟ้าละกันเนาะ อันแรกนะคะคือพี่ เจ บี นะคะ ในอัลบั้มก็จะมีแผ่นซีดีมาให้นะคะ ก็จะเขียนเลยว่า เจ บี ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือข้างในกัน อันนี้ก็คือแผ่นเพลงนะคะ แผ่นชื่อเพลงเนาะ มีมาให้ พี่ เจ บี นะคะ อุ้มขอเปิดแบบสุ่มๆเนาะ นี่นะคะอืม อันนี้ก็คือพวกกราฟนะคะ อุ้ย อันนี้ อุ้ย อันนี้เราได้เป็นแจ็คสัน นี่นะคะ ภาพฟิล์มเราก็ได้เป็นพี่ เจ บี นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันว่าเราจะได้ใคร อันนี้นะคะ นั่นก็คือตื่นยุกยอม เราได้ยุกยอมมานะ น้องเล็ก ก็อันนี้นะคะ ก็คือแบมแบมค่ะ อันนี้ก็คือของพี่มาร์กนะคะ ก็นี่แผ่นซีดีก็จะเป็นพี่มาร์กเลย เป็นชื่อมาร์กเลยนะคะ อันนี้ก็คือในอัลบั้มนี่นะคะ ก็จะเป็นเหมือนของ เจ บี เลยก็คือชื่อเพลงเนาะ เพราะว่าแต่อัลบั้มก็จะเป็นรูปของ member หน้าปกเลยตามปกเลยนะคะ แล้วก็มีภาพถ่ายรวมบ้างอะไรบ้างนะคะ ปนๆกันไป เดี๋ยวอุ้มขออนุญาตเอา การ์ดเอาอะไรออกมาก่อนนะคะ เป็นยองแจเราได้ลูกสาวเรามานะคะ ต่อไปก็คือจะเป็นการ์ดนะคะ การ์ดที่เราได้ก็อันนี้นะคะก็คือ พี่มาร์กนะคะ แล้วก็คนต่อไปก็คือ เจ บี ค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มของแจ็คสันนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ก็แผ่นซีดีก็จะ มีชื่อของ member คนนั้นไว้เลยนะคะ นี่นะคะ ว้าว แจ็คสันหล่อมาก อ่ะ อุ้มขอเอาของพวกนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะได้ใครบ้างนะคะ อันนี้ก่อน อ่า เราได้เป็นจินยงนะคะ น่ารักมาก ก็ภาพฟิล์มเราได้เป็นน้องยุกยอมของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันนะคะ ตึดึม อันนี้ก็คือพี่แจ็คสันนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ น้องยองแจของเรานั่นเองนะคะ น่ารักมาก ต่อไปนะคะ นี่ก็คือของจินยองเลยนะคะ น้อง อมม่าของเรา นี่นะคะ นี่ค่ะ อุ้มเอาอันนี้แล้วเดี๋ยวมาลุ้นการ์ดกันเลย อุ้ยภาพนี้จินยองน่ารักมากเลยอะ เรามาลุ้นกันอันนี้จะได้ใครนะคะ อุ้ยได้ยองแจอีกแล้วทุกคน น้องยองแจของหมามี ภาพฟิล์มของเราก็คือพี่ เจ บี นะคะ เรามาดูการ์ดกันนะคะ การ์ดใบแรกนะคะ ก็คือพี่ เจ บี นะคะ แล้วก็การ์ดต่อไปนี้นะคะ ก็คือของจินยองนะคะ อุ้ย น่ารัก ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นของยองแจเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้การ์ดใครบ้างนะทุกคน อู้หู อันนี้ก่อนเลยเราได้เป็นจินยองนะคะ จินยองนี่น่าจะได้ซ้ำ ภาพฟิล์ม เราได้พี่ เจ บี อีกแล้วค่ะทุกคน คือ เจ บี รักเราแหละ อืม เรามาดูการ์ดกันนะคะ นี่นะคะพี่มาร์ค โอ้ เราได้พี่มาร์คอันนี้นะคะ การ์ดอีกใบหนึ่งก็คือยุกยอมนะคะ ว้าว ต่อไปก็จะเป็นแบมแบมนะคะ อืม ผมน้องแบมแบม เรามาลุ้นกันว่าจะได้ อุ๊ย เราเหมือนเห็น เหมือนเห็นใครนะ ลุ้นอันนี้ก่อนเธอเดิน อุ้ย ได้น้องแบมแบม ฟิล์มเราได้เป็นจินยองนะคะ อุ้ย นี่นะคะการ์ดเราก็ได้เป็นพี่จินยอง แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือน้องยองแจนั่นเองค่ะ เรามาถึงคนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือน้องเล็กของเรานั่นเองคือยุกยอมนะคะ นี่ ลูกชาย อ่า อุ๊ย เห็นหมดแล้วนะคะ <laughs> ว่าเราได้ใครบ้างเนาะ แจ็คสันนะคะ ภาพฟิล์มเราได้เป็น อุ้ย ลูกสาวเรานั่นเองก็คือยองแจนะคะ การ์ดนะคะก็คือพี่มาร์ค นี่ อุ้ย น่ารัก อีกอันหนึ่งก็จะเป็นน้องแบมแบมนะคะ อันนี้เราก็ได้การ์ดซ้ำมานะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ